เอาละเรื่องเกี่ยวกับรถมอไซค์ผมขอพอก่อน เพราะว่าคนดูคอมเมนต์ด่าผมเกินไปผมรับไม่ได้ ผมก็เลยต้องลบออกหมดเลย ผมก็เลยทำเป็นช่องเพลงมิวสิกดีกว่า โอ้ป้อมแตกมาแล้ว ป้อมแตกมาแล้ว เป้าหมายถูกทำลาย
เร็ว
เป้าหมายต้องถูกทำลายสิ
เร็วเร็ว
เออ จะกลัวอะไรล่ะ เออ เพราะมันจะกล้านี่ เออ เออ เออ
นั่นน่ะรถ
อันนี้ครับ มีเพื่อนมาช่วยนะผม เพื่อนมาช่วย เพื่อนมาช่วยครับ อันนี้เห็นไหมอ่า เห็นไหมครับ ดูเลย เห็นไหมดู นี่
กินนมคนเดียว
บอกแล้วผมชนะเฉยครับ นี่นะผมวิก
ใช่เพื่อน
นี่ครับวิก victory ผมชนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูแต้มกันนะผม ที่ผมชนะไปนะ ว่าผมจะได้อะไรบ้างตอนนี้ ผมกดยืนยันนะ ผมไม่อวดใครนะ โอ้โห การเงินทั้งเกมของผมตั้ง เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะ
เฮ้ย
นี่ทุกคนเหรียญผมนะ
ลักกี้จริงด้วยอ่ะครั้งแรกฉันอยากเอาอ่ะ
ความเสียหายอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ รับความเสียหาย สิบเก้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ของผมอะ อันนี้
จะไปดูเกมนี้
นี่ อันนั้น เอา แล้วในของผมอยู่ไหนนี่ของผมอยู่นี่ที่เป็นรูปกดไลค์นะ
เนี่ยเกมไมครับยิงปืน ล็อกกี้ด่านอะไรของเธอ
ฉันฉันฉันเนี่ยจะกินดีกว่า
จัดการอะไรฉันไม่เห็น
โอโอ
เนี่ยผมอ่า
อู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 
กดลองกดทำต่อดู อันนี้ก็คือผมจะกดกลับไปที่เมนูหลักนะครับ
วันนี้ครับ ดู
วิ
ผม
พี่มาก็มาเล่นเกมนะครับ ดูนะครับ
เปิดรางวัลโอ้
ดูว่าก็ได้อะไรมา
ขวัญครับ
กินนี่มันนน
ของขวัญ แล้วเราจะกดยังไงแล้วเราจะกดกาบาทยังไง
นี่มันตัวอะไร
กากบาทก็ไม่มี
ยิงเลย
โอ้
เก้าบาทก็มีนะครับ
เตะเพื่อไปต่อ
เฮ้ยตัวน้ำไฟไหม้
เอานะ อันนี้ โอเค
นะครับ
แทนมืออะไรอ่ะ
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากผม ฝากไว้ด้วยนะผม หลังผมมาลงเกมดีกว่าครับผม
วันนี้
สำหรับคลิปนี้
กดไลค์กด
เฮ้ยได้มือ
สวัสดีครับ
แชร์
จริงด้วย